ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบมือ อ่านี่ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครซามูไรอีกแล้วนะครับผมเป็นตัวซามูไรจากกล่องเนาะอ่ะก็คือกล่องนี้เลยนะฮะอ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะขอความร่วมมือคนดูทุกคนนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ let's go โอเคครับทุกคนตัวละครตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Shotgun Cameraman นะครับผมเป็นตัวระดับ Exclusive นะครับตี เอ โอ อี นะครับทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้มีพลังพิเศษนะฮะมี skill ด้วย เออ หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเขามี damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ อัพ max สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ และ rate สามสิบ อัพ max ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า ครับ ดี พี เอส สามพันห้าร้อย ครับ อัพ max ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ตอนนี้มีผู้ครอบครองอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กว่าคนแล้ว ค่าตัวละครนะครับทั้งหมด สามร้อย เหรียญในการลงต่อ หนึ่ง ตัวละครเนาะ โอเคครับทุกคนแล้วเขาบอกว่ามี part ด้วยนะ ไม่รู้ว่า part อะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันนะครับ นี่ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
Twelve o'clock midnight.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลงกันเลยละกัน เจ้าตัว Shotgun Cameraman นะครับหรือว่าโชกันนะอุ้ย อุ้ยเท่อะทุกคน อุ้ยเท่อะดูดิทุกคน โอ้ my god นะครับตัวละครตัวนี้เป็น เอ โอ อี ด้วยนะทุกคนโจมตีโหดมากนะฮะ โอ้โห ปรับหมับหมับทั้งฟันทั้ง damage ลงมาเรื่อยๆนะทุกคนนะบอกเลย damage level หนึ่งนะทุกคนนะผมจะลงให้ทุกคนเห็นละกันระดับเป็นประกายด้วยประกายไฟด้วยครับโอ้โหโคตรเท่โคตรจ้าบ damage เริ่มต้นนะครับผมเลเวลหนึ่งนะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ rate สามสิบ ครับ cooldown ศูนย์จุดห้า นะฮะจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราอัพกันเลยครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับเลเวลที่สองนะครับผมเพิ่มมาในส่วนของ damage นะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ rate สามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า อ่านะครับทุกคนตอนนี้ผมไม่มั่นใจเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตรงไหล่นะครับไหล่เพิ่มมาเหมือนจะเป็นอัศวินอะไรประมาณเนี้ย เนาะอย่างที่บอกอะซามูไรอะทุกคนมันต้องมาอ่าจากเลเวลสองนะครับไปเลเวลสามนะครับ ใช้เงินทั้งหมด สองพันสี่ร้อย เหรียญนะครับเดี๋ยวเราอัพกันเลยเลเวลสามนะครับทุกคน damage นะครับอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ rate สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดห้า ครับนี่นะครับแล้วก็เพิ่มมาตรงตรงสะโพกอ่า <laughs> เขาเรียกว่าสะโพกนะทุกคนนะ หรือว่าขาอ่อนของเรานะครับ ด้านด้านนอกของเราเนาะ นะเพิ่มมานะฮะอ่ะจากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับ ใช้เงินทั้งหมด ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราอัพกันเลยเลเวลสี่นะครับผมมีดาบเพิ่มขึ้นมาครับทุกคนโคตรเท่ นะฮะแล้วมีเกราะมาข้างหลังด้วยนะครับผมนะมีชุดเกราะด้วย โอ้ยทุกคนตัวละครตัวนี้โคตรเจ๋งเลยอะนะครับผมใช้แค่สามร้อยเหรียญเอง โอ้ดีมากเลยอะต้นเกมดีมากนะครับ damage นะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อย นะครับ rate สี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดห้า นะครับอ่าตัวละครตัวนี้นะครับตันที่เลเวลห้านะครับทุกคนนะ damage อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ rate ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า ครับผมอ่าตัวละครตัวนี้ อัพพออัพมาเสร็จแล้วทุกคนโคตรเท่ตัวละครตัวนี้โคตรเท่ ผมชอบอ่ะมันสวยแล้วมันดูแบบเด่นสง่าเหมือนซามูไรนะครับชูกันนะครับชูกันนะฮะอ่าไม่ใช่ shotgun นะขออภัยนะ อ่ะทุกคนดูจากเลเวลหนึ่งไม่มีอะไรนี่คือเลเวล max นะฮะ โอ้โหแล้วโจมตีกว้างมากนะฮะแล้วก็ตีไวด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้า เนี่ย นี่เป็นไงทุกคนขออนุญาตลงดูก่อนละกันว่าสามารถลงได้กี่ตัว อ่าเหมือนจะลงได้ทั้ง map เลยนะทุกคน โอ้โห ลงได้ไม่จำกัดครับทุกคนลงให้เต็ม max ไปเลยเนาะตัวละครตัวนี้นะฮะอ่า ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับกับตัวละครตัวนี้ฮะผมว่าเป็นตัวละครที่ดีระดับหนึ่งเลยนะฮะถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย